ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนรักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้ หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะมีละคร2เรื่องที่แอดหวานคิดว่าเพื่อนๆที่แบบเป็นคนไทยชอบดูกันนะคะมาฝากค่ะ เรื่องแรกก็จะพูดถึงเรื่องแบบเริ่มต้นมาเป็น comedy ก่อนเนาะ romantic comedy นะคะสำหรับเรื่องทะลุมิติตะลุยวังหลวงของคุณหวังชูหลันแล้วก็คุณเฉิงเหลยนะคะ How are you How are you สบายดี <laughs> สนุกดีนะคะเพื่อนๆได้ดูกันแล้วใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของปริศนาวังถังนะคะแอดหวานเรียกสั้นๆของคุณไปลู่กับคุณหวังชิงเย่นะคะซึ่งกำลัง on air อยู่ก็เข้มข้นแล้วก็สนุกน่าติดตามมากเลยค่ะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะแล้วมาเริ่มที่เรื่องละครเบาๆกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องนี้กระแสที่จีนนะคะแบ่งแยกออกเป็น2เสียงอย่างชัดเจนค่ะนั่นก็คือกลุ่มใหญ่ๆเลยก็บอกว่ามันเป็นละครเบาๆที่ดูไปพร้อมกับกินข้าวแล้วก็สนุกดีนะคะแต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าเรื่องนี้มันจะมีดราม่าในช่วงแบบ ท้ายๆเรื่องนิดนึงเพราะว่าต้องลุ้นว่าพระเอกของพวกเรานั้นจะอยู่หรือไม่อยู่แต่สำหรับท่านที่คุ้นเคยกับนวนิยายต้นฉบับหรือไม่ก็เวอร์ชั่นของอนิเมะการ์ตูนหรือแม้กระทั่งนะคะมินิซีรีส์เนาะ on air จบไปแล้วนะคะมินิซีรีส์ก็จะรู้ว่าในนวนิยายนั้นจบอย่างไรเพราะว่ามินิซีรีส์ก็แกะออกมาเลยเช่นเดียวกันก็ต้องมาดูฝีมือของละครยาวนะคะซีรีส์ยาวๆที่แสดงโดยคุณหวังชูรันแล้วก็คุณเฉิงเหลยว่าจะจบอย่างไรค่ะสำหรับเรื่องนี้เรามาฟังไปเรื่อยๆนะคะก็คือเป็นละครแบบ romantic comedy อิงประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็เรื่องนี้กำกับโดยคุณหลิวไหปอแล้วก็คุณหวังลี่เป็นหัวหน้าทีมเขียนบทนะคะแล้วก็มีนักแสดงมากมายเลยจากทางคุณอี้เจิ้งนะคะหวนอี้แบบขนมาแน่นๆเลยนะคะ <laughs> ก็เรียกได้ว่าได้เห็นคนหน้าคุ้นเคยมากๆเลยล่ะค่ะซึ่งสำหรับนะคะตอนที่แอดหวานได้ดูไปเนี่ยก็8ตอนนะ8ตอนแบบดูแบบไม่หยุดเลยนะคะรวดๆเลยก็ถือได้ว่าเรื่องดำเนินไปอย่างรวดเร็วเราได้เห็นนะคะท่านน้าเป่ยแล้วนุ้ยชอบตัวละครตัวนี้ท่านเป่ยโจวอ่ะที่สามารถ จะแบบย่อกระดูกเนาะแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงผู้อะไรได้เป็นวิชาปลอมตัวที่เลิศที่สุดในปัตตภีเลยนะคะ ชอบตัวละครเป่ยโจมากๆเลยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่า เรื่องเนี่ยดำเนินไปอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าการตัดต่อเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าโชคดีนะคะที่นักแสดงก็เอาอยู่แล้วก็ที่เมืองไทยมีพากย์ไทยออกมาพร้อมเลยนะคะก็ยิ่งดูง่ายๆแล้วก็คุณหวังชูหลันน่ารักมากเฉิงเหลยเองก็น่ารักมากนะคะก็เรียกได้ว่า มีความเห็นความตั้งใจของทีมงานผลิต ที่อยากจะทำให้มันเป็นแนวแบบตลกเบาๆนะคะสไตล์การถ่ายทำแล้วก็การแสดงก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากทีมของแบบ rom-com เนี่ยแหละค่ะเบาๆเนี่ยแหละค่ะสภาพจิตใจนะคะของเหล่าบรรดาราชวงศ์ทั้งหมดนั้นดูว่ามีปัญหาหมดเลยเนาะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนะคะพระเอกนั้นเป็นจอมเผด็จการบ้าคลั่งแล้วก็ส่วนนางเอกของพวกเรานั้นก็จะเป็นแบบมีความเขาเรียกอะไรนะมีคือหลุดมาจากไอ้โลกปัจจุบันนะคะตอนแรกก็ต้องจูนก่อนแล้วก็หาพวกก่อนน่ารักดี นอกจากนี้ยังเป็นพวกพระสนมอื่นๆ ก็มีความเย่อหยิ่ง มีความเจ้าเล่ห์ไทเฮาเอยก็เป็นวายร้ายที่บ้าคลั่งสำหรับ ท่านอ๋องเองนะคะท่านอ๋องตวน <laughs> ก็ดูเหมือนเป็นสุภาพบุรุษแต่ว่ามีความโหดร้ายสุดๆนะคะโหดร้ายยิ่งกว่าพระเอกของพวกเราซะอีกค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้นะคะก็ถือได้ว่าราชวงศ์เนี่ย ราชวงศ์โรคจิตกันทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับนะคะท่านที่มาเล่นเนาะเป็นตวนอ๋องนะคะนั่นก็คือถังเสี่ยวเทียนนั่นเองนี่ก็เป็นการพลิกบทบาทแบบจากเขาเรียกอะไรเรื่องอื่นๆจะเล่นเป็นพระเอกแล้วก็เป็นพระรองที่เป็นผู้ดีเป็นแบบมีคนความดีอะไรเงี้ยแต่พอมาเล่นเรื่องนี้โอ้โหถ้าตามนิยายต้นฉบับคือโกงมาก <laughs> แล้วก็ตอนที่จะต้องแบบจุดจบของเขานี่ก็คือแบบโอ้โหหัวก็บุบเนาะหัวก็บุบขาก็เป๋ไม่ใช่ขาเป๋คือขาก็ขาดต้องตัดขาออกอะไรเงี้ยก็ต้องรอดูว่าในบทละครนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะพระเอกนะคะก็จริงๆแล้วเขามาอยู่ที่นี่นานแล้วเนาะแล้วก็นางเอกอะเข้าใจไปเองในช่วงแรกถ้าเราอ้างอิงตามนิยาย ว่านางเอกนั้นเข้าใจว่าพระเอกของพวกเราเป็นเหลาป่านเป็น CEO มา แต่จริงๆแล้วพระเอกเราไม่กล้าบอกนะในนิยายไม่กล้าบอกจนกระทั่งเกินครึ่งเรื่องไปแล้ว ถึงจะบอกว่าเขามาอยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เด็กเลย มาตั้งแต่เด็กชายแล้วนะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะรออยู่ เพราะว่าเขาก็ได้รู้มาแหละว่าเดี๋ยวจะมีคนมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเอกก็รอคนคนนั้นอยู่ ซึ่งก็รอนางเอกนี่แหละเพื่อนๆมันก็เลยมีเรื่องที่ซึ้งๆหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะ แต่พระเอกของพวกเราเองก็เป็นคนที่ฉลาดเนาะมาคราวนี้เขาก็เตรียมตัวด้วยอะไรด้วย แต่ด้วยความที่เขามาตั้งแต่เด็กไงเขาก็ไม่รู้หรอกว่านิยายเรื่องนี้เนื้อหามันเป็นอย่างไรบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ต้องมาพึ่งพานางเอกของพวกเราค่ะ แล้วก็อาการปวดหัวไมเกรนของพระเอกเนาะ เนื่องจากมันเป็นละครนะ แล้วมันก็เพิ่งเริ่มต้น เพื่อนๆหลายท่านก็คงจะรู้สึกว่าอาการปวดหัวของพระเอกน่าจะเกิดจากความเครียดทางจิตใจอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเด็กอารมณ์ร้อนเอาแต่ใจแบบยุคศักดินาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเขาเป็นจักรพรรดิหุ่นเชิด เป็นวัยรุ่นที่ไร้ที่พึ่งพิง ก็เลยแบบเรียกไงดีอะแบบ บุคลิกอะค่ะบุคลิกเนาะก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการถูกบดขยี้ด้วยอำนาจในวังหลวงนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็เลยต้องเลือกที่จะเข้าร่วมต่อสู้ด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวถ้าดูไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นว่าคือมันเป็นพิษที่รักษาไม่หายมันเป็นพิษที่มาจากแม่ ก็คือมันมีตัวโกงรุ่นเดอะ <laughs> ตัวโกงรุ่นเดอะเนี่ยวางยาตั้งแต่แม่เขามาแล้วนะคะแต่ทีนี้จากมารดามันก็ซึมซับเข้ามาสู่ลูกนั่นเองค่ะก็เดี๋ยวมันก็จะคลายปมไปเรื่อยๆนะคะส่วนการมาถึงของนางเอกของเราเนี่ยคือความรอดพ้นแล้วก็ความหวังสุดท้ายนะคะของพระเอกของเราในสถานการณ์ที่เขารู้สึกสิ้นหวังมากๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะจากที่เราดูในเวอร์ชันละครเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาพยายามจะดัดแปลงในนิยายมาให้มันมีความกระชับมากยิ่งขึ้นนะคะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปละกันเรื่องมันก็มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันค่ะทีนี้แก่นแท้ของเรื่องนะคะเพื่อนๆหัวเราะกันในช่วงแรกเนาะน่ารักเนาะแบบหัวเราะเอิ๊กๆในช่วงแรกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แก่นแท้ของตัวของเรื่องนะคะแก่นแท้ของเรื่องมันเป็นโศกนาฏกรรมค่ะเพื่อนๆมันจะต้องมีการจากลามันจะต้องมีการเสียชีวิตมีการกบฏนะคะแล้วก็มีเรื่องราวของการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักนะคะคนที่สร้างละครตลกทุกคนเนี่ยก็อาจจะมีจิตใจที่มองโลกในแง่ร้ายซ่อนอยู่เหมือนเรื่องนี้แหละเพื่อนๆมันจะค่อยๆเผยความร้ายแล้วก็ความโหดเหี้ยมให้พวกเราได้เห็นนะคะฉากไฮไลท์มีหลายฉากเลยนะไม่ว่าจะเป็นฉากที่ทางไอ้นั่นต้องมาเนาะฉากที่แบบลอบสังหารฮ่องเต้อะค่ะที่แบบต้องขึ้นไปเขาเตรียมเนาะเตรียมไอ้ตัวที่เป็นสุสานหลวงให้กับท่านไทเฮาแล้วพอสร้างเสร็จแล้วจะต้องขึ้นไปตรวจงานใช่ไหมคะนั่นแหละฉากนั้นก็เป็นไฮไลท์นะเพราะเกิดอะไรมากมายเลยนะเพื่อนๆก็คือตวนอ๋องเองก็เอากองกำลังไปเต็มที่เช่นเดียวกันกับว่าต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะคะสำหรับละครเรื่องนี้นะคะก็สร้างมาทั้งหมด 32 ตอนด้วยกันถ้าเปรียบเทียบกับนวนิยายต้นฉบับ 3 เล่มก็ถือได้ว่าโอเคอยู่นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเขาบอกว่ามีการยืดนะคะยืดเนื้อเรื่องออกไปด้วย ก็ต้องรอดูเนาะทีมอี้เจิ้งไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนอะไรตรงไหนหรือเปล่านะคะโดยรวมแล้วนะคะก็เรียกได้ว่า กำลัง tag team กันเนาะหาแบบพวกที่มาจากที่เดียวกันแล้วก็ tag team กันให้ได้เพื่อที่จะสู้กับท่านตวนอ๋อง <laughs> อย่างไรก็ตามนะผลปรากฏว่าตวนอ๋องเองถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวละครที่อยู่ในนิยายเนี่ยเขาก็ยังคงมีความฉลาดอยู่นะหมายถึงว่าในตอนที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของพระเอกแล้วก็นางเอกที่เข้ามาอยู่ ในมิติเนี้ยในมิตินิยายนะคะอย่างไรก็ตามในเรื่องนี้ก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเกิดขึ้นนะคะจากที่ตวนอ๋องนั้นเคยเป็นพระเอกในนวนิยายต้นฉบับของเรื่องนี้นะก็จะกลายเป็นตัวละครที่ในนิยายที่ถูกแบบ พระเอกกับนางเอกโค่นลงก็คือล่มสลายไปนั่นเองค่ะแล้วก็แน่นอนว่านะคะก็จะกลายเป็นตัวโกง ตัวโกงสำหรับตวนอ๋องนั่นเองค่ะ เอาล่ะทีนี้นะคะ สิ่งที่ชาวจีนเขาตำหนิกันก็มันเป็นเรื่องราวที่พวกเรามองข้ามอ่ะเพื่อนๆอย่างเช่นการใช้ฟิลเตอร์ของกล้องแบบหนักๆอะไรเงี้ยทำให้ภาพมันนวลเนียน แล้วก็เบลอๆเนาะคนจีนเขาคงไม่ชอบ งงมากเลยนะคะ แทนที่เขาจะมาโฟกัสกับความสนุกที่ได้จากละครเขาไปโฟกัสเพื่อจะตำหนิเนาะแล้วก็เรื่องราวของการเปรียบเทียบ พอดีว่ามันมีมินิซีรีส์ที่ on air ไปแล้วเพื่อนๆแล้วก็คนเราอะองุ่นเปรี้ยวอย่างนี้แหละ พอเรื่องที่เป็นซีรีส์ยาว on air มาเขาก็เอาไปเปรียบเทียบกับมินิซีรีส์แล้วก็พยายามเหยียบย่ำเนาะสู้มินิซีรีส์ก็ไม่ได้โน่นนี่ เพื่อนๆไปอ่านได้เลยนะคะเน็ตชาวเน็ตจีนจะมาประมาณนี้แหละค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณเฉิงเหลยแล้วก็คุณหวังชูหรันนั้นก็เป็นดารานักแสดงที่พวกเราตั้งหน้าตั้งตาจะสนับสนุนผลงานของพวกเขาอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ผู้ที่มีอคติก็ยังคงมีอคติอยู่ค่ะ การจัดแต่งทรงผมแล้วก็การแต่งหน้านะคะ ก็คือคนเราอ่ะมันชอบเอาตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานไงแล้วพอมาเห็นการแต่งหน้าที่แบบเน้นที่ตาเนาะทาแดงๆ แก้มแดงๆ แล้วก็คือหน้าผากแดงๆ อะไรอย่างเงี้ย คือแต่งทั้งชายทั้งหญิงเขาก็บ่นกันนะคะ แล้วก็อย่าง ความคือคนยิ่งคนสวยยิ่งแต่งยาก คุณหวังชูหลันเนี่ยเธอสวยนะคะ แต่ทีนี้พอเธอแต่งแบบแต่งเยอะอะเต็มหน้าไปหมดแล้วเนี่ย หลายคนก็บอกว่ามันกลบความสวยของเธอไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นบางฉากเหมือนตัวโกงเลยอะไรเลย มันดูเรื่องเดียวกันไหมวะหวังชูหลันสวยสวยนะคะ คนจีนมันก็ยังจะไปตำหนิอีกนะคะ ส่วนสำหรับเฉิงเหลยโดนไหมก็โดนนะเฉิงเหลยเขาสูงเขาหล่อแต่คนจีนก็บางกลุ่มบางกลุ่มบางคนเขาบอกว่าขาดออร่าขาดออร่าของความน่ากลัวแล้วก็ลึกลับนะคะ แต่ว่าก็ชมว่าเขานั้นสามารถจะเล่นฉากแบบตลกตลกได้ดีแหม ไปดูผลงานชิ้นแรก ๆ ของเฉิงเหลยก่อน เขามาในแนวของดาราค่อนข้างจะบทตลกเชียวนะสำหรับเฉิงเหลยนะคะเขาเพิ่งจะมาเครียดๆให้คนเป็นภาพจำจากเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตนี่เองผู้ชายตระกูลกงนะเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่เฉิงเหลยของพวกเรา แกก็เริ่มต้นมาจากบทที่เป็นแบบ rom-com เหมือนกันนะคะแกเล่นได้ค่ะสำหรับบทน่ารักน่ารักนะคะพระเอกของพวกเรานั้นเป็นเด็กราชวงศ์ที่อยู่ในสภาวะจิตใจแบบกดดัน <laughs> คือ 16 ปีกว่าเลยนะคะ อยู่มานานแล้วก็รอคนคนนั้นก็คือรอนางเอกของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการมาของนางเอกนี่คือแสงสว่างของเขาเลยเนาะ แล้วก็ชอบฉากแบบในตำนานของเรื่องนี้ก็คือฉากกินหม้อไฟต้องมานะคะ หลาย ๆ อย่างเลยก็เชื่อได้ว่า คือทุกคนก็คงจะแบบได้กลิ่นอายของความสนุก แล้วก็อย่างบางที่เนาะไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าบางเพจเนี่ยก็ยังเอาแบบภาพการ์ตูนเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันอีกด้วยนะคะ ก็บอกว่า cast มาได้ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกตามตรงเนาะเดี๋ยวนี้เนี่ยจะแบบหาละครย้อนยุคโรแมนติกนะคะแล้วก็ rom-com ที่ถูกใจนั้นแบบถูกใจทุกๆคนเนี่ยหายากมากเลยนะคะ เพราะว่าในจริงๆแล้วการแสดงละครที่เป็นละครขำๆตลกๆเนี่ยเป็นละครที่แสดงยากนะเพื่อนๆ และที่สำคัญนะพล็อตของเรื่องมันมีความซ้ำซากจำเจอันนี้ต้องเน้นเลยนะ ไม่ว่าซีรีส์นั้นจะสร้างกี่เรื่องกี่เรื่องนะคะ เพื่อนๆจะเห็นถึงแก่นแท้ของต้นฉบับนะมันก็มีขั้นตอนของมันเนาะขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 คือมันจะไม่เปลี่ยนไปมากนักอ่ะมันเป็นพล็อตเรื่องที่มีความจำเจซ้ำซากแต่ถามว่าพวกเราดูไหมพวกเราก็ดูไงเพราะว่ามันเปลี่ยน prop ใช่ไหมแล้วก็เปลี่ยนนักแสดงด้วยเราต้องการดูพระเอกนางเอกแล้วก็ดูบรรยากาศของเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นแบบซีรีส์ที่มีความลงทุนบ้างแล้วก็ดาราดูดีแล้วก็แสดงไม่ได้น่าเกลียดเกินไปพวกเราก็พร้อมที่จะดูอยู่แล้วนะคะนิยายต้นฉบับเรื่องนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็มีการนำไปเขียนทำเป็นแบบการ์ตูนน่ารักเชียวนะคะมันเป็นเรื่องราวของแบบเดินทางข้ามมิติอะไรเงี้ยแล้วก็การชิงไหวชิงพริบนะคะในวังหลวงซึ่งก็ไม่ใช่แค่พระเอกนางเอกที่เดินทางมาจากโลกปัจจุบันนะคะก็ยังมีตัวละครบางตัวที่ก็เดินทางมาจากโลกปัจจุบันเช่นเดียวกันแล้วก็ดูความน่ารักแล้วก็ความฉลาดของทางพระเอกนางเอกนะคะน่ารักดีเรื่องนี้ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะการแสดงใช่ไหมทักษะการแสดงเพื่อนๆว่าอย่างไรกันบ้างคุณหวังชูรันกับคุณเฉิงเหลยนะคะแอดวานก็ให้เธอผ่านนะเพื่อนๆคุณเฉิงเหลยเองก็ผ่านเช่นเดียวกันนะคะ <laughs> ในตอนแรกเลยเราจะได้เห็นเธอใส่ชุดพนักงานนะคะออฟฟิศหญิงยุคใหม่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเธอมีความท้อแท้กับการทำงานค่ะเพราะว่าเจ้านายนั้นให้สัญญาเนาะแต่ว่าโอ้โหค่ะ เอ้ยงานหนักเหลือเกินนะคะเป้าหมายการทำงานนี้เจ้านายตั้งไว้สูงเหลือเกินแต่ว่าคำสัญญาเจ้านายมักจะยังแบบโอ้ยเลื่อนไปก่อนยังไม่ทำให้สักที <laughs> สัญญาอะไรก็ไม่ทำให้สักทีนะคะจากนั้นก็เราได้เห็นว่ามันก็มีเหตุบังเอิญที่ทำให้เธอถูกส่งไปยังมิตินิยายที่ตัวเองนั้นเคยอ่านค่ะซึ่งพอแบบวิลืมตาขึ้นมาก็เอ้ยตายแล้วฉันมาเป็นพระสนมนะคะผู้ถูกฮ่องเต้องค์นี้ตัดสินประหารชีวิตค่ะนางก็รู้สึกเอ้ยเอาไงดีเอาไงดีนะคะซึ่งตรงนี้ก็ดีอ่ะน่ารักดี <laughs> คุณหวังชูรันของพวกเราน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็ในตอนที่ไปออกงานอีเวนต์เนาะก็ชอบมากเลยเช่นเดียวกันเคมีแล้วก็ความสนิทสนมของหวังชูรันกับเฉิงเหลยนั้นโอ้โหดีงามมากเลยนะคะพระเอกของพวกเรานั้นโดยบุคลิกแล้วจะต้องเป็นจักรพรรดิผู้มีความโมโหร้ายเผด็จการค่ะส่วนนางเอกของเราจะต้องเป็นนางเขาเรียกอะไรนางสนมก่อนตอนแรกยังไม่ได้ถูกแต่งตั้งเป็นฮองเฮานะคะก็จะต้องเป็นนางสนมผู้เย้ายวนอะไรเงี้ยอยู่ในวังแล้วก็ทั้งคู่นั้นน่ารักนะคะมีกิจการที่ มีกิจกรรมที่ต้องทำด้วยกันบ่อยๆ นั่นก็คือล้อมวงกินหม้อไฟ <laughs> เอ้ย ตอนแรกมี2คนแต่ว่าต่อมาพอมีท่านเป่ยโจมาด้วยก็มีเป่ยโจเนาะแล้วก็ เพิ่มมาเรื่อยๆอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยววงหม้อไฟขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของคุณหูอี้ฉวนมาในบทของเชี่ยหยงเอ๋อเธอก็สวยดีนะเพื่อนๆเธอก็หลุดมานะคะจากโลกปัจจุบันเข้ามาสู่ในมิตินิยายด้วยนั่นเองค่ะ เนื้อเรื่องนะคะ เธอก็จะเป็นเหมือนผู้บริสุทธิ์ที่มาแบบ ตอนแรกบทของนี่เลยนะเชี่ยหยงเอ๋อในนิยายนี่คือนางเอกนะเพื่อนๆแต่ว่าอะไรก็ตามนะคะ พอเข้ามามิติในครั้งนี้มิตินิยายในครั้งนี้แล้วก็โชคชะตาเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ในนิยายต้นฉบับเนาะเธอก็เสียชีวิตด้วยนะคะ แต่อะไรก็ตามเพื่อนๆไม่ต้องท้อนะใครที่ชอบคุณเชี่ยหยงเอ๋อตัวละครตัวนี้คือเราไม่รู้ว่าบทละครอีเจิ้งจะเปลี่ยนไหมนะคะสำหรับนักแสดงนะคะที่โดนชาวเน็ตบางกลุ่มนั้นวิพากษ์วิจารณ์ว่าทักษะการแสดงย่ำแย่ก็คือเฉิงเหลยนั่นเองค่ะพระเอกของเรื่องนะคะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้ปกติแล้วจะต้องเป็นแก่นหลักเลยนะคะ ซึ่งต้องแสดงให้เห็นถึงความยับยั้งชั่งใจแล้วก็ความอดทนของการที่เป็นจักรพรรดิหุ่นเชิดค่ะความแปลกประหลาดแล้วก็ความขี้เล่นแล้วก็ความชั่วร้ายแล้วก็เผด็จการนะคะของความเป็นทั้งคนบ้าแล้วก็คนดีเป็นหย่อมๆเป็นบางครั้ง <laughs> แต่อะไรก็ตามเฉิงเหลยนั้นกลับลดทอนอารมณ์ทั้งหมดให้เหลือเพียงแค่การแสดงออกแบบขมวดคิ้วเบิกตากว้างแล้วก็ทำหน้าบิดเบี้ยวค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ชาวเน็ตจีนบอกว่าเป็นการบังคับนะคะบังคับร่างกายและจิตใจของตัวเองทำให้ตัวละครที่ต้องดูซับซ้อนกลายเป็นตัวละครที่ดูแล้วน่าอึดอัดค่ะ โอ้โห วิจารณ์กันอย่างนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไร ส่วนทางด้านของเสนาบดีที่ได้รับการสนับสนุนจากพระพันปีหลวงนะคะ ก็มากล่าวหาเชียโหตั้นนะคะกล่าวหาพระเอกเราต่อหน้าสาธารณชนว่าปลดปานสนมชั่วร้ายปีศาจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่สนใจกิจการบ้านเมือง แล้วก็บังคับให้เขาปลดนะคะนางเอกของเราออกจากตำแหน่งด้วยค่ะ ซึ่งพระเอกนั้นนะคะก็ไม่สามารถเผชิญหน้ากับนางได้อย่างโดยตรงเขาก็ตอบโต้ได้เพียงทางอ้อมนะคะ บอกว่า ไม่ยอมให้ใครมาว่าในสิ่งที่ตัวเองกระทำนะคะก็สมกับใช้ตำแหน่งจักรพรรดิให้เป็นประโยชน์นั่นเองค่ะ <laughs> ความโกรธแค้นของจักรพรรดินะคะ จริงๆแล้วไม่ได้อยู่ที่การตะโกนพูดเสียงดังหรือโวยวายแต่ว่าใช้เพียงสายตาหรือท่าทางเดียวที่ทำให้คนรู้สึกหวาดกลัว แต่มันไม่ได้ไงเพราะว่าบทของเชี่ยโหตั้นนะคะจักรพรรดิองค์นี้คือจักรพรรดิที่ค่อนข้างโรคจิตบ้าๆคุ้มคลั่งคุ้มคลั่งเพราะฉะนั้นตะโกนก็ถูกแล้วแหละ <laughs> จริงๆถูกแล้วนะแต่ว่าชาวเน็ตบางคนก็ไม่ถูกใจเขาอีกนะคะตัวละครของพระเอกซับซ้อนยังไงคือตัวละครของเขาเนี่ยดูภายนอกแล้วเหมือนฮ่องเต้ทรราชแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเพียงแค่หุ่นเชิดของไทเฮาแล้วก็ยังเป็นผู้ที่หลุดมาจากโลกปัจจุบันอีกด้วยนี่คือความ ความทับซ้อนแล้วก็ความซับซ้อนของตัวละครตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นตัวละครที่เขารอคอยเพราะเขาอะไม่รู้ไงเพื่อนๆไม่รู้ว่านิยายมันดำเนินไปอย่างไง เพราะเขามาที่นี่ตั้งแต่เด็กไม่เคยอ่านนิยายเลย เพราะฉะนั้นแล้วเขาอยากจะรู้ว่านิยายเรื่องนี้เป็นอย่างไรแล้วมันมีคำทำนายจากนักพรตไร้นามเอาไว้นะคะ ว่าจะมีคนคนนั้นน่ะมาซึ่งคนคนนั้นก็เป็นคนที่พระเอกรอคอย แล้วคนคนนั้นก็คือนางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอ part ความรักของพวกเขาที่รักกันแบบแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีมากเลยนะ ความสำเร็จของเรื่องนี้นะคะ ก็ไม่ใช่สิวๆนะเพื่อนๆปล่อยมา 6 ตอนแรกนะคะ ก็ความนิยมของตัวพระเอกคุณเฉิงเหลยเนี่ยทะลุนะคะ100 ล้านภายใน 1 ชั่วโมงค่ะ ทะลุยิ่งกว่าละครอีกนะคะสำหรับคุณเฉิงเหลยโอ้โหแฟนคลับจ้องอยู่เลยนะคะ จ้องที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็เต็มที่ <laughs> เต็มที่เลยบางทีเราก็มันก็มีความแปลกใจเนาะกับการแบบผลโหวตที่ออกมาเร็วๆมากเลยนะคะโอเค อันนี้เป็นนักแสดงหญิงบ้างนักแสดงชาย หรือว่าจะเป็นตัวของละคร ซึ่งก็ทำให้เราเห็นระบบเนาะเป็นกราฟอะไรเงี้ยอย่างชัดเจนเลยนะคะแต่อะไรก็ตามก็อย่างที่แอดวานเพิ่งบอกเพื่อนๆไปเนาะว่าชาวเน็ตกลุ่มใหญ่ๆ เขาเพิ่งจะตำหนิติเตียนว่าเฉิงเหลยทักษะการแสดง over acting นะเรื่องนี้โน่นนี่ แต่ว่าก็อย่างที่บอก ดัชนีความนิยมของพระเอกทะลุขึ้นไปนะ100 ล้าน <laughs> 100 ล้านก่อนเลยนะคะ ถือว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้ก็คือสุดๆแล้วเนาะเร็วนะ ถือว่าให้การสนับสนุนได้อย่างดีมากเลยนะคะ ส่วนทางด้านนางเอกเนาะคุณหวังชูรันเธอก็พยายามนะเรื่องนี้แต่ก็รู้สึกว่าเธอก็สร้างความประทับใจอย่างกับแอดวานเนี่ยแอดวานก็ชอบคุณหวังชูรันมากเลยในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยพ็อปของการแต่งหน้าแล้วก็การแต่งกายอะไรเงี้ยก็มีความกลิ่นอายของความทันสมัยด้วยนะคะอาจจะมีผู้ชมบางกลุ่มที่เขารู้สึกแบบรู้สึกไม่ค่อยถูกตา เพราะว่าเขาบอกว่าการแต่งหน้าดูมันฉูดฉาดไปนะคะ แต้มตรงนั้นตรงนี้ทำให้ดูหน้าเปื้อนๆไปหมดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางทีเราก็งงเนาะแต่ก็ต้องเข้าใจว่าสายตาของการมองศิลปะเนี่ยก็คือมองไม่เหมือนกัน แล้วก็สายตาแล้วก็ความคิดของการจะบอกว่า คนนั้นสวยคนนี้หล่อชุดนี้สวยชุดนั้นหล่อก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้นะคะดูจบแน่นอนค่ะ มีความน่ารักมากๆเลย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ไปดูแล้วก็สนับสนุนผลงานของคุณเฉิงเหลย แล้วก็คุณหวังชูรันด้วยนะคะ ชอบเคมีของทั้งคู่มากเลยค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นประการใดนะคะ กับเรื่องนี้ก็สามารถที่จะพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ปริศนาวังถังกันบ้างค่ะ นั่นก็คือผลงานของไปลู่แล้วก็คุณหวังชิงเย่นะคะ เรื่องนี้โอ้ยิ่งดูยิ่งสนุกนะคะ มันเป็นพล็อตเรื่องที่มีความเป็นทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกเนี่ยแกร่งทั้งคู่เลยค่ะ โดยเฉพาะนางเอกของพวกเรานะคะ แล้วก็ตัวของนางเอกนั้นในที่สุดก็เลือกพระเอกเนาะสวยเลือกได้ด้วยแน่